ช่วงเดือนตุลามีดาวย้ายทั้งหมดห้าดาวแต่ว่ามันย้ายกันหกครั้งอืมนะห้าดวงแต่ย้ายหกครั้งเพราะดาวพุธย้ายสองครั้งดาวพุธจากตำแหน่งมหาอุดเกษตรเนี่ยยกเข้าตุลเป็นอุจจาภิมุขในวันที่หกตุลาเก้าโมงหกนาทีนะครับพระเกศยกเข้าพิจิกเก้าตุลาแปดโมงสี่สิบหกพระศุกร์ยกเข้าพิจิกจากที่เป็นเกษตรในตุลน่ะเป็นพิจิกเป็นประสิบหกตุลาเจ็ดโมงเจ็ดนาทีพระอาทิตย์ยกเข้าตุลเป็นนิดนะครับสิบเจ็ดตุลาสี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดพระอังคารยกเข้ากรกฎมาตรฐานเป็นนิดสิบเก้าตุลาแปดโมงหกนาทีแล้วก็พระพุธย้ายจังหวัดที่สองจากอุจจาภิมุขเข้าพิจิกยี่สิบสี่ตุลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าเน้นย้ำเสมอนะครับว่าการดูดวงลักษณะเนี่ยเป็นการดูดวงแบบมหาภาคโดยการดูดวงที่ ทายโดยไม่ได้รู้ลัคนาในของท่านฉะนั้นฟังเป็นไกด์ๆไปไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตไม่สามารถเอามายึดถือเป็นโฟกัสชีวิตได้ฟังเพื่อจะได้ระมัดระวังอะไรที่ดีก็เก็บไว้ใช้อะไรที่ดีก็ระมัดระวังไปอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องลัคนา ราศี กันย์ โอ้โหกันเนี่ยนะ ไม่พูดไม่ได้เลยครับไม่พูดไม่ได้เลยเพราะพุธเป็นดาวประจำตัวและดาวการงานเดือนนี้เดือนเดียวย้ายแม่มสองหนรอบแรกหกตุลาเก้าโมงหกนาทีพุธย้ายเข้าดุยลิ้นเหลวไอ้เหี้ย พุธย้ายเข้าพุธย้ายเข้าเรือนการเงินพ้นจากภาวะถูกราหูคู่ศัตรูเล็งนี่คือดีมากแถมยังได้พระศุกร์คู่มิตรใหญ่จรเสริมเป็นเกษตรกลุ่มพระโคตรพ่อโคตรแม่ดีเรื่องการเงินมึงอยากหาโอกาสเคลียร์หนี้เคลียร์สินเจรจาเรื่องสำคัญผมชี้แนะนะครับหกตุลาถึงสิบหกตุลาสิบวันเนี้ยคือช่วงที่ดีที่สุดในรอบปีของมึงอย่างแท้ทรูตบมือ ดีมาก ดีแบบมึงห้ามนอนอยู่บ้านเลยไอ้เฮียกูบอกเลย เงินสิบวันนี้มึงต้องลุกออกมาทำเฮียอะไรสักอย่างนั่นแหละด่วนๆนะพอเข้าวันที่สิบหกตุลาเจ็ดโมงเจ็ดนาทีเป็นต้นไปนะมึงอยู่เฉยๆก็ได้ <laughs> เออแล้วเธอพูดให้ถูกนะคือหลังจากสิบหกตุลาไปงดทำธุรกิจธุรการทางการเงินไปเลย เพราะพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินยกเข้าภพสหัชชะมาตรฐานเป็นประคือโอกาสผิดพลาดสูงมากนะฉะนั้นเอากระเป๋าตังมาก็เก็บกระเป๋าตังไว้ใต้ถุนดินเลยนะฮะแล้วเน้นงานออนไลน์ไปนะไม่ต้องทำอะไรแบบใกล้ตัวมากหรือเน้นเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาก็พอไปได้ยี่สิบสี่ตุลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าพระพุธออกจากเรือนการเงินเข้าไปจอมร่วมกับพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำอ่าศุกร์มีตัวช่วยและคราวนี้ได้คู่ธาตุแถมเป็นคู่ธาตุในภพธาตุน้ำด้วยได้อสีธาตุชั้นสองจำจัดเลยครับสรุปทั้งเดือนนี้มีดีและไม่ดีแหละแต่โดยรวมมันคือดีครับครบเครื่องทั้งงานและเงินนะนี่อย่าลืมนะเนี่ยครบสหัชชะที่พุธศุกร์ไปอยู่เนี่ยมีเกณฑ์กระตุ้นมาตั้งแต่เก้าตุลาแล้วนะทำให้ท่านมีโอกาสที่เดินทางบ่อยทั้งใกล้และไกลอ่าหลักๆก็ต้องทายแบบไกลมากๆคือไปต่างประเทศเลยแต่ระดับเกณฑ์มันไม่ไทยในไทยอยู่แล้วนะฮะแต่ท่านก็ต้องระวังหน่อยเรื่องของความไม่คาดฝันความเกินคาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายบางท่านอาจจะมีความแม่นยำในเรื่องของฝันนอนฝันเปี้ยแหมฝันเหมือนแดจาวูฝันเหมือนละครน้ำเน่าแนะนำนะฮะช่วงนี้มึงมึงมูขึ้นนะเนี่ย มูขึ้นโอ้ไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้พระขอพรปังปูบริเย่โคตรๆต่อให้ท่านไม่ทำหาเลยเลยนะท่านก็อาจจะมีโอกาสไปไหว้พระอยู่ดีเนี่ยแหละคือพ่อชวนไปแม่ชวนไปเมียชวนไปฤทธิ์แรงเก็บมันเป็นอย่างนี้แหละนะพูดให้ง่ายคือหลังเก้าตุลาเดินทางดีไหว้พระทำบุญก็ work ด้วยเกตย้ายเก้าตุลานะครับและจะมีอะไรให้ติดนิดนึงนะก็ตรงที่ว่าดาวเจ๋งๆเนี่ยมันไปแห่ทำมุมระดับสุดยอดในภพสหัชชะแต่พระอังคารเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยคือดาวทั้งหมดเนี่ยอสีธาตุและพระเกศอยู่ในเรือนเพื่อนฝูงสังคมแต่ไอตัวดาวเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยหลังจากวันที่สิบเก้าตุลาพี่แกยกเข้าลาภะลาผลเอ้าเข้าลาภะลาผลก็ดีดิเออมันดีแหละลาผลหาง่ายตามหน้าดาวแล้วแต่มันเป็นนิดโว้ย เป็นนิดมันไปย้ำเรื่องของการจ่ายเงินสิ้นเปลืองในช่วงต้นโดนหลอกง่ายโดนหลอกที่ว่าคือนี่กูเหมาหมดนะมึงโดนหลอกเอาเงินโดนหลอกเอาตัวโดนหลอกเอาของโดยเฉพาะเรื่องตังค์เนี่ยพยายามอย่าให้กระเด็นออกจากกระเป๋ามากเลยจะดีที่สุดนะครับ ขอบพระคุณมากครับผมโหรพันพยากรณ์ครับชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกด follow ได้ทั้งในส่วนของพันพยากรณ์ทั้งสามแพลตฟอร์มทั้งแอปฟ้าแอปดำแล้วก็แอปแดงด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณอาจารย์อ๋อด้วยนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีนะครับผม
ด้วยสถิติใช้วินิจคิดพิจารณา บอกทุกสิ่งด้วยสัตว์เพื่อขจัดราบวิบัตินานาร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยากร